ครับผมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีรถพิธีส่งน้ำหลวงพ่อนะเจ้าอาวาสวัดกระบอกหวานนะครับพระอาจารย์ต่อนะปีนี้หลวงพ่อ 61 ปี
เครื่องอัฐบริขารนะครับ
พระเขาเรียก61พรรษาหรือ61 ปีอ่ะ61 ปีแล้วกัน
เดินขึ้นมาเลยนะครับมาช่วยกันยกเครื่องอัฐบริขาร
เรียบร้อยแล้วก็หลวงพ่อให้เราไป
ลงไป บริเวณด้าน
ส่งน้ำชาวบ้านให้เราไปส่งน้ำหลวงพ่อด้วย
ศาลาการประเรียนเลยนะครับ เพื่อเรือตั้งขบวน
เอาเก็บบนรถหน้ารถเลยลูกเปิดประตูเข้าไป อ่ะเอากุญแจไป
ให้ไปดูสักคนนะครับจากขบวนเลยท่านแต่อยากไปเอาป้าสักคนมา
รวมๆกันไปก็ได้จะได้ไม่ไปหลายที อ่ะของคุณด้วย เจเจ เอ้ยทำไมมันเปลี่ยนคนเร็วเท่า ยินดีสู้ๆวะท่าน คุณว่าใครเป็นคนคอมเมนต์
เจ๊ปิยวันแน่เลย
<laughs>
คณะแตรวงประถมอินดี้นะครับจะขึ้นไปตั้งขบวนบริเวณ ด้านหน้ารถปิกอัพบน โบสถ์เลยนะครับ
คุณหมูขออนุญาตใส่รองเท้าแตะนะครับฝนตกเปียกปึ๊ด
ครับ
อย่างเด็กๆก็เปียกนะตอนนี้
คณะแตรวงประถมอินดี้นะครับ
รองเท้าผ้าใบเปียกนะฝนตกแรงมากครับไม่มีที่เก็บรองเท้าเลย เดี๋ยวปัญหาจะเกิดตอนที่เรานั่งรถกลับนี่แหละมันจะอับในรถนะแต่ว่าโชคดีว่าแอร์เราทำมาเรียบร้อยเมื่อวานขอบคุณร้านปีชาไดนาโมแอร์นะครับร้านปีชาคุณหมูไปทีไรก็ทำให้ฟรีตลอดนะแต่ว่าเกรงใจนะครับคุณหมูไม่ได้ชอบของฟรีนะบอกตรงแต่ว่าท่านก็มีใจเมตตานะทำให้เราฟรีนะครับ นะที่เลือกไปร้านนั้นไม่ได้บอกไม่ได้ไปเพราะฟรีนะครับเพราะคุณภาพนะครับ เดี๋ยวครูจะโหนะสี่ไหลสี่ไหล โห สี่ไหลนะสี่ไหลโอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วขบวนเริ่มเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เรามางานแห่นาคครับผมที่วัดกระบอกหวาน อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา เริ่มแล้วนะครับแห่นาคตอน เที่ยง 20นะครับ เฮ้เฮ้ แต่อย่าอ้อมไกลลูกอย่าอ้อมไกล ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นเลยเจอระโบสถ์มีคอนกรีต <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่ามาทีไรก็พัฒนาขึ้นนะครับวัดนี้วัดกระบอกหวานนะครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านเก่งนะครับพระอาจารย์ต่อ แล้วก็ชาวบ้านเข้มแข็งครับที่นี่บอกเลย หมวกสวยมากเลยลูก เพลงที่เล่นบ่อยๆจังหวะก็จะแน่นกระชับแบบนี้ <laughs> ส่วนเพลงไหนไม่ค่อยได้เล่นก็จะปร้งเปร้งหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของการเล่นสดนะ ทำไมวันนี้มาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> เห็นกล้องปุ๊บเอวมาปั๊บ ได้เท่าไหร่แล้วขอมั่ง <laughs> ไม่ให้ อยู่ที่คนโอ้โห คนได้เล่นน้ำแล้วเว้ย <laughs> แล้วโยนถูกที่ซะด้วย นี่ครับผม signature ของทุกวัดนะครับผม signature ของทุกวัดก็จะมีขี้นกพิราบครับผม มีทุกที่ครับ ที่ไหนไม่มีขี้นกพิราบบอกหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปดู มีมากมีน้อยนะครับมีมากมีน้อยต่างกันแต่ว่าทุกที่มีหมด ที่นี่อาจจะไม่ดูเดือดเหมือนที่อื่นนะครับเพราะว่า อาจจะไม่มีตัวตึงนะครับของเราเน้นเต้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอกเด็กๆเปลี่ยนเพลงก่อน เปลี่ยนไปเป็นรำวงดีกว่าอากาศแบบนี้ หมดยังสามชาหมดยัง เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนชุดต่อไปเลยไปชุดหกไปผ้าไหมเลย โอ้ ไปรำวงเลยนะจบเพลงนี้ไปรำวงเลย ผ้าไหมผ้าไหม ไปรำวงรำวง รำวงกันดีกว่า เฮ้ยกล้องอยู่ข้างหลัง <laughs> ฉันเหนื่อย ชิงมาชิงมา เอา กูหมูก็จะเอาตามหลวงพ่อว่าพอหรือยังหลวงพ่อก็มาถามกูหมูว่าเอาหรือยังพอหรือยัง คนตีชิงสวยจัง เขาบอกคนตีชิงสวยจัง
ครับ สำหรับคณะนางรำนะครับ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราส่งหน้าก่อน มหาเลิกเต็มนะมหาเลิกเต็ม เมื่อกี้เล่นไป5เพลงเอง เดี๋ยวเราส่งหน้าเข้าโบสถ์ก่อนนะไปแห่รอบหลวงพ่อดำนะครับ ไป1 2 1 2 1ขอให้รวย อวยพรแค่นี้พอ <laughs> อาป้ายแห่รอบหลวงพ่อดำกัน อวยพรแค่นี้พอ
ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ร่ำขอให้รวย
วันนี้โปรยทานหมดไปแล้วเมื่อกี้หวานโปรยทานหมดไปแล้ว
เต็มแม็ก
<laughs>